ทีมนักแสดง The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่บวงสรวงเพื่อเป็นสิริมงคลก่อนเปิดกล้อง ได้ฤกษ์บวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับซีรีส์ The Idol Game เกมไอดอลล้มตัวแม่ โดยมีสองผู้กำกับอย่างเบน เบนจามิน และอดุลย์ ประยันโต เตรียมเขย่าเรตติ้งบันเทิงช่วงดึกจ่อคิวลงจอช่อง สาม เอช ดี ได้ทีมนักแสดงมากฝีมือนำโดยคู่พระนาง เจมมาส บีน้ำทิพย์จงรัชตวิบูลย์ที่โคจรมาพบกันเป็นครั้งแรก พร้อมนักแสดงมากความสามารถอย่างวาวาลีชัน วุ้นเส้นเวริธิภาภักดีประสงค์ แพทณปภาตันตระกูล กวางวันปิยะออมสินนพกุล การธนกฤษทองบริสุทธิ์ มาตาเหลืองกังวานกิจ พร้อมออนแอร์วันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที
ในในมุมของผมแล้วกันนะครับ ก็คือผมเป็นหน่วยงานของ เอ็น ซี เอส เอ ครับก็คือสกมชนะครับ ก็คือในเรื่องนี้ผมก็คือจะทำเรื่องของการแบบช่วยเหลือคนที่มีปัญหาเรื่องของการโดน cyberbullying หรือใครที่มีปัญหาเรื่องแฮกเกอร์เนี่ยครับผมก็จะให้ความรู้แล้วก็ คอยช่วยเหลือทุกคนแล้วก็ให้ความรู้กับทุกคนที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับแล้วที่สำคัญคือในเรื่องนี้คือผมก็ ชอบกับ ทิชาครับคุณหมอทิชาแต่ทีนี้คือเขาจะรับรักผมหรือเปล่าก็ต้องไปดูครับว่าเส้นความรักของผมกับคุณหมอทิชาจะเป็นยังไงและที่สำคัญนอกเหนือจากนั้นมันจะมีเรื่องดราม่าด้วยครับซึ่งเรื่องดราม่าต้องให้ตัวแม่เล่าเลยครับ
เรื่องราวเข้มข้นนะคะ ก็ในฝั่งของ part ทิชานะคะบีรับบทเป็นทิชานะคะ ก็คือเป็นคนที่ดูแลกิจการทุกอย่าง แต่ว่าก็ต้องแบบช่วยให้น้องๆเนี่ยมาช่วยเหลือกันด้วย แต่ว่าเรื่องราวก็คือเหมือนก็แข่งแย่งชิงดีกันแหละ แต่ว่าใครจะเป็นยังไงอะต้องรอติดตามชมค่ะ
พี่น้องเยอะมากค่ะ ก็ทุกคนก็เป็นหมอหมด แต่ละคนก็เป็นหมอแบบแต่ละอย่างไม่เหมือนกัน แล้วก็ก็คือแข่งขันกันแหละว่าใครจะเป็นตัวแม่ใครจะเป็น ซี อี โอ ก็จะมีวิธีการที่ต่างกันไป แล้วก็ character หกคนก็คือไม่เหมือนกันเลย นอกนั้นแบบ character แต่ละคนก็คือจะฟาดฟันสุดๆ แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันก็เป็นการพลิกบทบาทเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปว่าพี่น้องเยอะมาก แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าพอมันเป็นโรงพยาบาลศัลยกรรมก็ตรงสายอยู่พอดีพอดีทำเอเจนซี่อยู่พอดี
เออต้องขายของนะ
<laughs> ทำเอเจนใช่ต้องขายของไงเราทำเอเจนซี่อยู่พอดีแล้วเราก็เลยมีความเข้าใจในตรงนี้มากๆ แล้วก็เรื่องราวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการฟาดฟันในครอบครัวเนาะก็อยากจะให้รู้ว่าบางทีนะคะ คนข้างในนะคะ อาจจะ ร้ายที่สุดก็ได้ค่ะ
ก็เข้ามาได้มีบทบาทแย่งชิง <laughs> กับพี่น้องคนอื่นๆค่ะ ในบ้านนี้เหมือนกัน จับเรียงมาให้แล้ว เขาก็เหมือนกับเรียงมาให้แล้วว่าใครเป็นพี่คนโตใครเป็นน้องคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนกับหวาก็จะอยู่รองจากทิชาแล้วก็เหมือนเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากได้เราอยากเป็น แต่ว่าทุกคนก็คืออยากได้อยากเป็นเหมือนกันค่ะ ก็เลยต้องไปแย่งกันในเรื่องนิดนึงแล้วก็ใช้กลยุทธ์ต่างๆกันออกไปค่ะ
เออก็น่าจะพอสมควรนะมีคุยกับผู้ใหญ่ไว้ว่าอยากให้เป็น feel ข้อมูลมากกว่าครับคือไม่อยากพูดอะไรที่แบบถ้าเป็นเทคนิคมากไปแล้วคนดูอาจจะไม่
อืม
get คืออยากให้รู้ว่าวิธีการสมมติมีใครที่เจอปัญหาแบบโดนแฮกเกอร์หรือว่ามีคนแบบแฮก login ไอ จี อะไรอย่างเงี้ยจะต้องทำยังไงให้ข้อมูลเพื่อที่เขาจะได้เหมือนแบบเข้าใจว่าโอเคมีคนช่วยเราอยู่นะถ้าเกิดมันเกิดขึ้นกับเราจะได้แบบโอเคมีคนช่วยเราจริงๆครับ
ก็เยอะพอสมควรค่ะยังไงก็อยากให้ลองติดตามดูนะคะว่าใครทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะกับทุกคนก็เป็นหมอที่สวยทุกคนด้วย <laughs> แต่ว่าก็รอรอดูบทบาทของแต่ละคนแล้วกันค่ะเพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้างจะพลิกบทบาทกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืม
ค่ะ ก็คือเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเรื่องนี้ใครเป็นคนดีใครเป็นคนร้ายคือจริงๆเราอาจจะเห็นว่าอ๋อคนนี้ไม่น่าจะร้ายหรอกแต่จริงๆอาจจะร้ายที่สุดก็ได้
อืมใช่ อืม ใช่
ฝากนักแสดงทุกท่านนะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับทุกท่านมาก่อนแล้วขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้ร่วมงานด้วยกันนะครับก็ฝากเอ่อซีรีส์ The Idol Game เกม Idol ล้มตัวแม่ด้วยนะครับขอบคุณครับ